ก็ขอกราบสวัสดีนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งการใช้งานตัว dimmer นะฮะ อันนี้เดิมทีก่อนหน้านี้ผมก็ได้ใช้งานเกี่ยวกับพวก หรี่หลอดไฟนะฮะ ก็คือจะเป็นพวกหลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ นะ ตัวนี้จะเป็นขนาด หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ ไฟ เอ ซี นะฮะตัวนี้ ส่วนเจ้า dimmer นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด หกร้อย วัตต์นะฮะ max นะฮะ ตัวนี้จริงๆมันก็จะมีสวิตช์ในตัวนะ สามารถเปิดปิดได้นะฮะ นี่ก็จะทำเกี่ยวพวกงานประยุกต์เกี่ยวกับพวกงานหลอดไฟอะไรพวกนี้ฮะ แต่วันนี้ผมก็จะมาทำเกี่ยวกับไอตัวพัดลมนะฮะ ก็คือพัดลมตัวนี้ของผมอ่ะ มันจะเปิดได้ step เดียวคือว่าเวลาเราเสียบปลั๊กไฟเงี้ย มันก็เปิดแบบแรงไปเลยฮะ อันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการต่อใช้งานเจ้า dimmer นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะ ในส่วนวิธีการติดตั้งนะก็ติดตั้งไม่ยากนะ ด้านหลังเขาก็จะมีช่องให้เราสองช่องนะ ก็คือให้นำสายไฟนะฮะมันจะเป็นสายไฟบ้านนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสายสายไฟสองร้อยยี่สิบนะ ให้ทำการตัดหนึ่งเส้นนะฮะ ตัดแล้วคือก็มาทำการต่อนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งการใช้งานกันดูนะ เดี๋ยวก่อนที่ว่าผมจะทำผมจะลองเปิดพัดลมตัวนี้ดูนะ ก็คือมันเป็น step เดียวนะ อันนี้ผมไว้ทำงานเกี่ยวพวกงาน DIY อะไรอย่างเงี้ยฮะ พอดีควันมันจะขโมงฮะ เวลาตอนที่เรา เชื่อมชิ้นงานหรือว่าไร้ตะกั่วต่างๆ อันนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ นะ ก็เดี๋ยวลองแปะกดเทปให้ดูนะ ก็คือพัดลมตัวนี้มันจะค่อนข้างแรงนะ จะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะฮะ อันนี้ผมก็จะลองใช้ตัว dimmer นะฮะ จะเป็นตัว ไว้หรี่ พัดลมให้เบาแรงได้นะ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งการใช้งานกันดูนะ ก็ในส่วนของการหาตำแหน่งหรือว่าการวางนะ แล้วแต่ชอบนะ ผมก็จะคือจะติดตั้งอยู่แถวประมาณด้านข้างนี่นะ การนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำการติดกาวไปก่อนนะฮะ ตรงนี้ ก็อย่าลืมถอดปลั๊กไฟออกนะฮะเมื่อกี้ ส่วนพัดลมตัวนี้ผมก็ทำเกี่ยวพวกงาน DIY นะฮะ ก็คือ จะเชื่อมพวกเกี่ยวพวกงาน งานพวกเชื่อมตะกั่วพวกอะไรพวกนี้ฮะ มันบางทีเราสูดควันมากๆไปฮะ มันก็ถือว่าอันตรายนะฮะ นี่ผมก็จะใช้ตัวพัดลมเนี่ยฮะ ตัว สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ ก็คือจะเป็นตัวดูดควันออกนะฮะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็สามารถใช้งานได้นะฮะ ถ้าเราไม่ต้องไปปรับหรี่อะไรมัน แต่นี้ผมไว้แบบว่าคอยเบาแรงพัดลมนะ ก็คือเร่งได้เบาได้นะฮะ เจ้า dimmer ตัวนี้นะฮะ ก็ในส่วนของการติดตั้งนะฮะ ก็คือสายไฟครับมันก็จะมีสองเส้นนะฮะ L N นะฮะ ตัวนี้ก็คือเป็น ไฟบ้านนะ อันนี้จะเป็นไฟสลับนะฮะ อันนี้ก็ทำการตัดสายนะครับ หนึ่ง หนึ่งข้างพอนะฮะ ก็ลองวัดหาตำแหน่งนะฮะ เส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะฮะ ก็อย่าลืมถอดปลั๊กสายไฟออกนะ เดี๋ยวไฟมันจะดูดเอานะ จัดตำแหน่งสายไฟเอานะฮะ นี่ผมก็จะกะกะเอาประมาณนี้นะฮะ ก็ทำการตัดสายออกนะฮะ หนึ่งเส้นนะฮะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะฮะ จะประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ วิธีการต่อใช้งานนะฮะ ก็ไม่ยุ่งยากนะฮะ ก็ให้นำสายไฟนะครับ เข้าไป ตรงที่ขั้วมันนะฮะ หนึ่ง หนึ่งเส้น แล้วก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็ให้ทำการปอกสายไฟนะฮะ อันนี้ ก็คือด้านในนี่เขาก็จะมี ขั้วนะฮะให้เราเสียบเข้าไปนะฮะ ก็ทำการขันสกรูให้เรียบร้อยนะฮะ ตัดสายไฟก็คือฝั่งเดียวนะฮะ ก็เสียบเข้าช่องไฟด้านล่างนะฮะ นี้พอดีผมตัดสายสั้นไปนิดหนึ่งนะ ก็พอดีเมื่อกี้นิดหนึ่งฮะพอดีผมตัดสายสั้นไปนิดหนึ่งนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็อันนี้จะมาลองเทสให้ผู้ชมได้ได้ได้ชมกันดูนะฮะ ก็อย่าลืมนะวัดสายไฟให้ดีก่อนนะพอดีผมตัดสายสั้นไปนิดหนึ่ง อันนี้ผมก็จะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูก่อนนะก็คือการติดตั้งนะ ส่วนสายเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนใหม่นะ นี่ลองก่อนคร่าวๆนะฮะ ส่วนสายที่เราตัดมาเมื่อกี้นะฮะมันจะอยู่ท่านนี้พอดีอันนี้ผมต่อสายนะ ก็นำเสียบเข้าไปอย่างละช่องนะฮะ ฝั่งไหนก็ได้นะ อีกเซตหนึ่งนะฮะก็เสียบเข้าไปฝั่งขวาได้นะฮะ ส่วนด้านบนมันก็จะเป็นช่องให้เราขันสกรูนะฮะ สายไฟก็คือจะมีสองเส้นนะฮะเส้นนี้กับเส้นนี้ที่เราตัดขาดมา ตรงนี้สายเป็นที่ที่ผมต่อนะพอดีสายมันสั้นไปนิดหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยนะฮะ ก็ลองตัวนี้มันจะมีสวิตช์ในตัวนะตัว dimmer ก็หมุนครับ เห็นไหมอันนี้ก็คือสามารถแบบปรับรอบช้าเร็วได้นะฮะ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะ พอดีด้านนี้ผมติดสติกเกอร์ไว้นะ ด้านนี้ก็คือสติกเกอร์นะ นี่ผมลอง test ให้ดูนะ มันสามารถปรับรอบช้าเร็วได้นะฮะ นี่เป็นรอบช้าจัด นี่ก็จะเป็นรอบช้าๆนะ นี่ก็เปิดสูงสุดนะฮะ อันนี้จะเป็นรอบช้านะ ไงก็ลองไปแปลงลองประยุกต์กันดูนะ จริงๆอันนี้ dimmer ผมไว้ หรี่เกี่ยวพวกหลอดไฟนะ แต่อันนี้ก็ลองลองลองมาประยุกต์ใช้งานตัว ไอ้พัดลมสองร้อยยี่สิบนะฮะ อันนี้ผมก็ไว้ทำงานเกี่ยวกับพวกงาน DIY อะไรพวกนี้นะ ก็คือจะใช้พวกหัวแรงเป็นหลักนะ ก็คือตัวหัวแรงนะครับ เวลาตอนที่เราบัดกรีหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็จะเกิดควันขึ้นมานะ ผมก็จะใช้ตัวพัดลมเนี้ยจะเป็นตัวดูดควันนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือปรับรอบได้นะฮะเห็นไหม รอบเร็วสุดนะ นี่ปรับรอบต่ำนะฮะ นี่คือรอบช้านะฮะ สามารถเบาแรงได้จริงนะฮะ แต่เจ้า dimmer นี่ก็ดีอย่างนะ เขาจะมีสวิตช์ในตัวนะนะ อันนี้รอบช้าผมจะปรับมานะ ก็อันนี้ผมจะแปลงใช้ประยุกต์ของไอ้ตัวนี้นะ ก็คือจะเป็น พัดลมเวลาตอนที่ว่าผมบัดกรีหรือว่าไร้ตะกั่วอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำยาฟักนะ ลองสังเกตควันดูนะ เวลาเราสูดดมเข้าไปก็ถือว่าอันตรายนะ นะฮะ ควันเขาก็จะดูดผ่านพัดลมเลยนะ บางทีที่ว่าผมทำงานบางทีมันพัดลมมันเสียงดังฮะ แล้วก็คือว่ามันจะเปิดแบบสเต็ปเดียว มันจะแรงไปเลย นะฮะ แต่ถ้าเราไม่มีพัดลมก็อันตรายนิดนึงฮะก็คือ กลิ่นน้ำยาที่มันออกมาจากฟักเนี่ยนะฮะมันก็จะค่อนข้างอันตรายนะเวลาเราไล่ตะกั่วอะไรพวกนี้เห็นไหมฟันมันก็จะคุ้งขโมงไปเรื่อย ก็คือควร save ตัวเองนะฮะในลักษณะเรื่องการไร้ตะกั่วการใช้น้ำยาฟักอะไรพวกนี้ฮะ ก็ลองไปทำทำดูกันดูนะฮะ ถ้าเราเปิดพัดลมฮะควันที่มันออกมานะมันก็จะดูดออกไปนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวเจ้า dimmer นะฮะเราก็หาตามได้ร้านอุปกรณ์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะ หรือจะเป็นพวกร้านอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีขายนะฮะพวกนี้ ส่วนตัวนี้เขาก็จะมีไฟในตัวนะฮะแต่ไฟของผมนี่มันหรี่มันอ่อนมากนะ เห็นไหมก็จะมีไฟนะฮะข้างใน ก็จะประมาณนี้นะครับลองไปแปลงหรือว่าลองไปประยุกต์การใช้งานกันดูนะฮะ ส่วนใครจะไปหรี่เกี่ยวพวกหลอดไฟก็หรี่ได้นะฮะนี่ก็จะเป็นหลอดขนาดร้อยวัตต์นะฮะ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ ก็สามารถหรี่ได้นะหรี่ไฟให้ต่ำสูงได้นะฮะ ส่วนเจ้า dimmer ส่วนใครจะไปแปลงไปทำอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ผมก็แนะเป็นแนวทางให้ดูเฉยๆนะฮะ ก็ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ฝากกดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะ